ของแน่น ๆ เลยนะครับ คันนี้ สี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่ง ห้าพันเจ็ดร้อย ไมล์เท่านั้น มากระท่อ Vance High Short Short เราใจวัยรุ่นแน่นอน คันนี้เปิดไว้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีอะไรกันบ้างมาดูนะครับปลอกแฮนด์ซ้ายขวา Roland Sands นะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็ยางหุ้มโช้คหน้าของแต่งเหมือนกันนะครับ ยางหน้าหลัง Dunlop ดอกเต็มๆเลยเหลือเลย อกล่างของแต่งกรองอากาศ Roland Sands นะครับ แล้วก็ท่อ Vance High Short Short Black นะครับ โช้คหลัง วาย เอส เอส ซ้ายขวาเลย ไฟท้ายหลังไฟเลี้ยวก็แต่งนะครับ ป้ายทะเบียนเยื้องข้างตามสูตรเลย ฝั่งนี้ก็นิดนึง ยกถังเก็บสายย้ายคอยครบๆเลย สายหัวเทียน Skippy Eagle ฝาดาบี้ อกล่างมีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่มาดูเลขไมล์ก่อน ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ไมล์นะครับอ่ะอีกครั้งเจ้าคันนี้เราเปิดไว้นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครถูกใจรถทรงนี้แค่ของแต่งบอกตรงๆก็คุ้มแล้วนะครับ ต้องการซื้อขายแลกเทิร์นส่งรายละเอียด inbox มาได้เลยหรือโทรหาผมก็ได้นะครับ ผมแชมป์ฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ